ดูงานแบบเศรษฐกิจพอเพียง แล้วไปดูงานของไอ้ทฤษฎีในหลวง เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เราก็ลงมือทำมีแหล่งน้ำมีผลไม้เราก็ปลูกไปมีอะไรเราก็ลงไป ตอนนี้ผลผลิตเรานะ่ะมีทุกอย่าง คือมีมีขายตลอดเทศกาล แล้วช่วงนี้เราก็มาปลูกพวกแตงพวกแตงไทยพวกพวกทองพวกถั่วพวกอะไรเสริม นี่ทางสามแยกบ้านไร่เขาก็มารับจำ แล้วทำตรงนี้มันก็ต้องทำด้วยใจรักบางคนไปดูงานไปอะไรมาแล้ว ก็คือว่าไปแรกก็ปล่อยทิ้ง พอนี่ไปดูปั๊บเนี่ย จะมา จัดการทำเลย ไปเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรกันมาถึงก็มาทำมาอะไรมาเรียนไปเรื่อยๆด้วยทำตัวต่อตัวต่อของเอง แล้วก็ทางหน่วยงานมาส่งเสริมสนับสนุน ที่ให้เราทำ ตอนนี้ก็เตรียมครบสมบูรณ์แล้ว มีแหล่งน้ำมี ผลไม้ขายตลอดเทศกาลพอเราไปอบรมมาอะไรมาเราก็รู้จุดว่าเราปลูกมะพร้าวยังไง จากห้าหกปี จะได้ผลผลิตเราก็ บำรุงให้ได้สามปี สี่ปีให้ได้ลูกเนี่ยเนี่ยอย่างต้นที่เห็นเนี่ย เข้าปีที่สี่ก็ได้ลูกแล้ว คือบางคนที่เขาปลูกไปที่ไปดูงานเนี่ยเขาบอกว่าหกเจ็ดปีถึงจะติดลูก แต่เราไปดูงานมาแล้วเราเขาบอกว่าถ้าหนาแล้งถ้าเรา ถ้าถ้าเราไม่รดน้ำมันก็จะงานไปหนึ่งปี ถ้าสมมติว่าหนาแล้งสามวันสี่วันอาทิตย์หนึ่งลดครั้งหนึ่งก็คือว่ามันจะไปเรื่อยๆแล้วมันก็ผลผลิตมันจะออกมาไวคือมันจะไม่งันที่ที่พ่อทำเนี่ย คือผลมันได้ไว ต่อที่เราลงไป อย่างมะพร้าวเนี่ยอย่างช้าเนี่ยสี่ปี ถ้าเริ่มติดนั่นๆก็สามปีครึ่งเริ่มติดแล้ว ที่ปัญหาก็มีแค่แหล่งน้ำนั่นแหละที่สุด นี่อย่างปีเนี้ยเนี่ย สิบปีอย่างถึงเดือนเนี่ยน้ำมันจะเต็มแป๊บหมดเลยเนี่ย ยังดีที่เราจกบ่อได้ลึก คือเก็บเก็บกักน้ำไว้ ให้มันพอใช้ ต่อการเกษตรของเรา